มันดีมากๆเลยนะครับ กระจ่างใสขาวขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็เห็นผลจริงๆ สวัสดีครับ ผมลีซอ ธีรเทพวิโนไทยนะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ The ZinS นะฮะ สาขารามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้มาทำอะไร ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างหนัก แล้วก็การแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะบ่อยช่วงนี้นะ ก็เลยอยากที่จะมาคลายกล้ามเนื้อนะครับ ด้วยการที่จะมานวดอโรมาอะไรต่างๆที่ The ZinS นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของผิวนะครับ ก็มีการตากแดดอะไรค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาดูแลนิดนึงนะฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีการดูแลที่ครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นการดูแลเรื่องของรูปร่างก็จะเป็นเรื่องของการระเบิดไขมันนะครับ หรือว่ากับผิวก็จะเป็นการระเบิดขี้ไคลอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็มีเหมือนกันแม้กระทั่งเรื่องของการสระผมทำผมมี nap Exclusive นะฮะ แล้วก็ก็จะเป็นเรื่องของการทำเล็บก็ดีนะฮะ ซึ่งครบวงจรทั้งหมดเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่นี่กันได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาเล่าให้ฟังครับ เสร็จไปอีกหนึ่งอย่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็วันนี้มาดูแลเรื่องผิวครับผม ก็อาจจะเห็นค้ำๆแบบนี้ก็ขอดูแลบ้างหน่อยก็ดีนะฮะ ก็เป็นการทำสปาโคลนดำนะครับ เป็นการที่จะดีท็อกซ์นะฮะ สิ่งที่มันตกค้างอยู่ในผิวให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดรูขุมขนนะครับ ให้ผิวเนี่ยมันดูกระจ่างใสขาวขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับคนอื่นที่อยากที่จะผิวกระจ่างขาวใสเนี่ยก็มาใช้บริการได้มันดีมากๆเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าก็เห็นผลจริงๆนะฮะ ก็ลองดูได้ที่ The ZinS นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขารามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็ที่ The ZinS เนี่ยมี สอง สาขานะครับ อีกที่หนึ่งก็คือที่ Max Value นวมินทร์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยใครสะดวกตรงไหนก็เชิญที่นั่นนะครับ ที่ The ZinS นี่มีครบวงจรเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ The ZinS นะฮะ ใช้บริการได้ครับ